จบเกมการแข่งขันผลปรากฏว่า ตรังเอฟซีเอาชนะนราฯยูไนเต็ดไปได้3-2ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ ครับขอความกรุณาด้วยนะฮะสำหรับแฟนฟุตบอลนะครับทั้งสองทีมในสนามนี่จบแล้วก็คือจบกันเลยนะครับ นี่ครับคือมิตรภาพนะครับเกมจบทุกอย่างก็จบนะครับในสนามนี่นะฮะ นักกีฬาทั้งสองทีมจับไม้จับมือกันเป็นมิตรภาพที่ดี นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับแฟนฟุตบอลนราฯยูไนเต็ดหน่อยครับ